ดูคลิปภาพค่ะคุณผู้ชมโอ้โหใกล้มากเลยชัดด้วย
แล้วมันนอนตรงหน้ากล้องพอดีเลย
แล้วมาหยุดให้ดูแบบว่าชัดๆเลยนะคะ
รู้มุมมาก
เป็นคลิปภาพเจ้าด่างจระเข้บึงบรเพชรถูกเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าพันธุ์สัตว์ป่าบึงบรเพชรค่ะติดตามเฝ้าถ่ายแล้วก็นำไปเผยแพร่ในเพจสำนักบริหารพื้นที่เขตอนุรักษ์ที่สิบสองหลังทุกเวลาเช้าแล้วก็เย็นจะเดินข้ามถนนจากบ่อน้ำอีกฝั่งไปยังอีกฝั่งแค่เดินข้ามเนี่ยค่ะเขาบอกว่าก็เป็นที่ชื่นชอบแพร่หลายในสื่อสังคมออนไลน์มีนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนให้ความสนใจไปติดตามถ่ายภาพเป็นประจำทุกวันค่ะทำให้การท่องเที่ยวในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชรเป็นไปด้วยความคึกคักอย่างมากนะคะ นายจิรเดชบุญมากหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์บอกนะคะว่าจากการสำรวจพื้นที่บึงบรเพชรทั้งหมดพบว่ามีจระเข้ตามธรรมชาติ ยี่สิบแปดถึงสามสิบห้า ตัวซึ่งส่วนใหญ่จะพบว่าพวกมันอาศัยอยู่ที่ปากคลองบึงบรเพชรและก็เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชรนะคะซึ่งในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชรมีตัวเมียโตเต็มวัยมากกว่าสิบตัวและตัวผู้โตเต็มวัยสองตัวซึ่งที่ผ่านมาก็มีการผสมพันธุ์แล้วก็ให้กำเนิดลูกจระเข้จำนวนสองข้อค่ะแยกเป็นข้อแรกมีจำนวนห้าตัวข้อที่สอง สามตัวซึ่งยืนยันได้นะคะว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็นลูกจระเข้เป็นสายพันธุ์ธรรมชาติจากบึงบรเพชรอย่างแน่นอนค่ะพร้อมกับเตือนนะคะว่านักท่องเที่ยวสามารถถ่ายภาพจระเข้เดินไปเดินมาในเขตพื้นที่ห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชรได้แต่ไม่ควรไปรบกวนหรือว่าเข้าใกล้มากเกินไปซึ่งจากการเก็บข้อมูลตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมาไม่มีประวัติจระเข้ในบึงบรเพชรทำร้ายคนนะคะโอ้โหคุณผู้ชมดูคลิปคนไปนอนถ่ายแบบนั้น โอ้เนี่ยค่ะเอาลงไปนั่งถ่ายใกล้ๆอย่างนั้น
ทั้งนั่งทั้งนอนเลย ครับ
ซึ่งถ้าอยากเห็นจระเข้เดินข้ามไปข้ามมาแบบนี้ค่ะต้องไปตอนเช้าๆเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ครับ
เป็นช่วงที่จระเข้เขาเดินไปหาคู่
ครับ
อา
อ๋อ
เออ
ไม่ใช่หาอาหารไง
เดินไปหาคู่นี่ต้อง
ครับ
ก็
อารมณ์ดีใช่ไหม
อาๆ
ใช่ไง ถ้าเดินไปหาอาหารเนี่ย
เช้าๆครับ
ไม่ ไม่น่าจะมีใครกล้าเข้าไปถ่าย ใกล้ ๆ
เดินไปหาคู่คนก็เลยไปใกล้ได้ไง
อา
เอออารมณ์ดีอยู่อะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าต้องขออภัยคุณผู้ชมเมื่อสักครู่ที่ฉันบอกว่าจังหวัดพิจิตรบึง
ครับ
ครับ
บรเพชรอยู่นครสวรรค์
นครสวรรค์
นครสวรรค์
อ่าพิจิตรมีบึงสีไฟก็มีจระเข้เหมือนกันนะคะ
อืม อาใช่มีเหมือนกัน
ครับ
ส่วนหลายคนที่วิตกกังวลเรื่องมันจะออกลูกหลานมาเยอะเนี่ยตรงนี้ก็บอกว่าบางครั้งไข่ที่ออกมาเนี่ยอาจจะไม่ติดลูก
ครับ
หรืออาจจะโดนธรรมชาติคัดสรรไปบ้างตามห่วงโซ่อาหารนะคะแต่ประทับใจคนที่ไปถ่ายภาพมาก
ครับ
ต้องกล้า
ตั้งกล้องได้ไหม
ได้ ก็ได้นะ
แต่เมื่อกี้แบบเข้าไปนั่งแบบใกล้ๆเลยอะครับ
ใกล้เลยอ่ะ
อา
คือบางคนถ้าหากว่ามีโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆเนาะมีพิกเซลเยอะๆเนี่ย
ๆครับ
ครับ
อาซูมได้
ตั้งเอาไว้ได้แล้วนาฬิกาเนี่ยมันสามารถ
อา
อ๋
เป็นรีโมทได้
อ๋อ
อ ใช
อาๆๆ
อ่ยู่ไกลๆแล้วก็กดชัตเตอร์ได้เหมือนกัน
เออแต่อย่าถึงขั้นเดินเข้าไปล่งไปลูบเขาอย่างงี้ไม่เอานะ
ฮะ มีใครกล้าขนาดนั้นเหรอคุณวีริศไม่มั้ง
อา อาเห็นเขาเดินดูแล้วเออเชื่องหรือเปล่า
อ่
ครับ
อาแบบนี้นะครับ
า